ครับ
เอาเลยจะรอนานแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ คนเขาอยู่ข้างหลังเขาสนุกกันก็ถ่ายรูปกันแหม
ตอนนี้ก็มาพัทยาไปแล้ว
เออไม่ได้
จำได้กูรู้ทางกูรู้เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวาแม่งเละเลยบอก
ขวาหลง
แม่จอดก่อน เดี๋ยวก่อนเอางี้ตั้งหลักดิ่งไปเลยเจอถนนใหญ่เมื่อไหร่ค่อยคุยกัน พอเจอถนนใหญ่ปั๊บคราวนี้เอาเสียงข้างมากออกซ้ายหรือออกขวาแค่นั้นแหละ ไปมาแล้ว ตรง
ครับ ไปหลายทางเลยแหละ
จะไปทางไหนอ่ะ ทางนี้ทางนี้มา
โอ้สวยสวยสวย สวยสวย